บ้านสร้างขุยถิ่นอุดม พุทธสมาคมคู่ใจ แหล่งน้ำใสหนองหลุมหิน แดนดินไม้ยางป่า ล้ำค่าด้วยเสียงธรรม น้อมนำภูมิปัญญา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการคัดเลือก กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช 2567 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้รับการประเมิน นายพงษ์พัฒน์ อินธิจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2531 ปัจจุบันอายุ 35 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เทคโนโลยีโทรคมนาคม คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประวัติด้านการทำงาน ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านสร้างขุย หมู่ที่ 6 ตำบลพังโคน อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 จนถึงปัจจุบัน คุณลักษณะเฉพาะของบุคคล ด้านบุคลิกลักษณะ นายพงษ์พัฒน์ อินธิจันทร์ เป็นผู้ปฏิบัติตนเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม โดยยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ในการครองตน ครองคน ให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ของประชาชน โดยการยึดหลักหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านที่พึงปฏิบัติต่อลูกบ้าน ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตอบสนองต่อนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน มีภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สามารถเป็นที่ปรึกษา หรือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน มีทักษะ มีความรู้ มีความเข้าใจในบทบาทอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และระเบียบวิธีปฏิบัติของทางราชการ มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยมีวิสัยทัศน์ บ้านสร้างขุย มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างมีประชาธิปไตย อนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณี สุขภาพดีถ้วนหน้า ห่างยาเสพติด ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการส่งเสริมความสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์ การบริหารจัดการความขัดแย้งภายในพื้นที่ จนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้หลักประชาธิปไตย ยึดหลักเสียงข้างมากที่ชอบธรรม และรับฟังเหตุผลจากเสียงส่วนน้อย ใช้หลักการมีส่วนร่วม ใช้กิจกรรมส่งเสริมความสามัคคีในชุมชน เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ให้เกิดความเป็นธรรม เกิดความปรองดองสมานฉันท์ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน โดยมีคณะกรรมการดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทข้อขัดแย้ง ให้เกิดความเป็นธรรม เกิดความปรองดองสมานฉันท์และพึงพอใจต่อทุกฝ่าย ลดคดีความสู่ระบบศาล ทำให้ในปีพุทธศักราช 2566 ไม่เกิดข้อพิพาทหรือข้อขัดแย้งใดๆ ลดปัญหาชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ ด้านอำนวยการมีระบบการจัดงานธุรการ การรับจ่ายและเก็บรักษาเงิน และทรัพย์สินของหมู่บ้าน อย่างถูกต้องและโปร่งใส มีการจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และการประชุมประชาคมหมู่บ้านเป็นประจำมากกว่าเดือนละ1ครั้ง และมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน เช่น ผ่านทางหอกระจายข่าว การติดประกาศ เพจชุมชนฮักนาสร้างขุ่ย ไลน์หมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบอย่างครอบคลุม เพื่อให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุด จากความรู้ข้อมูลข่าวสาร ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย และกฎกติกาข้อบังคับของหมู่บ้าน โดยยึดหลักกฎหมายความมีเหตุผล และสันติวิธี โดยใช้หลักธรรมนูญชุมชน เป็นข้อปฏิบัติร่วมกัน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน สร้างพลังสังคม และพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติด กิจกรรมออกตรวจเพื่อคุ้มครอง ดูแลรักษาทรัพย์สิน อันเป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน และป้องกันปัญหายาเสพติด มีแผน มีระบบ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหมู่บ้าน ได้แก่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ชรบ ปศุสัตว์อาสาประจำหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อป้องกันอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ภัยแล้ง และปัญหาอื่นๆทั่วไปภายในหมู่บ้าน ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ สามารถนำข้อมูลมาจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีการประชุมวางแผน และประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวาง ในการที่จะทำแผนหรือกิจกรรมต่างๆ มีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านที่เกี่ยวข้อง เพื่อศึกษาปัญหา จุดเด่น จุดด้อย ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ประสานและบูรณาการเชื่อมโยงแผนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ และส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทุกโครงการและกิจกรรม สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ มีการติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรม ในแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ ทั้งก่อนดำเนินโครงการ ระหว่างดำเนินโครงการ และหลังเสร็จสิ้นโครงการ เพื่อติดตามผลให้สามารถแก้ไขปัญหา หรือส่งเสริมกิจกรรม ตามโครงการสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่ากับการลงทุน เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และนำข้อมูลเก็บไว้ เพื่อนำไปศึกษาพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ มีการนำแนวคิดมาขยายผล การดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ เช่น โครงการ1หมู่บ้าน1ทางมีผลผู้คนรักกัน โครงการหมู่บ้านนำร่องการปลูกพืชผักสวนครัวขนาดเล็กในครัวเรือน เข้าร่วมโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ 2567 เพื่อเป็นต้นแบบศูนย์เรียนรู้รูปแบบโคกหนองนาโมเดล เพื่อขยายผลสู่ชุมชน และผู้ที่สนใจ มีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าการเกษตร ด้านปศุสัตว์ มีการส่งเสริมให้ประชาชน เลี้ยงกระบือ และมีการจัดตั้งกองทุนกระบือบ้านสร้างขุย จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อเป็นอาชีพเสริมในการสร้างรายได้ตลอดปี เช่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าพื้นเมืองบ้านสร้างขุย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ กลุ่มไม้กวาดทางมะพร้าวบ้านสร้างขุย มีตลาดชุมชน เพื่อใช้พื้นที่สาธารณะ เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าด้านการเกษตรของชุมชน มีการรวมกลุ่มในการสร้างผลิตภัณฑ์จากผ้าพิมพ์ลายใบไม้ธรรมชาติ เพื่อใช้และจำหน่ายในอนาคต สนับสนุนและส่งเสริมการลดต้นทุน และปัจจัยในการผลิตด้านการเกษตร เช่น การทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุธรรมชาติ การทำน้ำหมักฮอร์โมนไข่ เพื่อลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อกำจัดขยะเปียก ให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์เป็นปุ๋ยบำรุงดิน ส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงแหนแดง เพื่อลดต้นทุนในการซื้ออาหาร เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด บูรณาการกองทุนต่างๆ ในหมู่บ้าน โดยใช้กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน เป็นเครื่องมือเพื่อใช้ในระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง โดยหมู่บ้านสร้างขุย มีกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน ที่ได้จากเงินจัดทำผ้าป่าฮักบ้านเกิด และเงินบริจาคที่ได้จากการร่วมแรงร่วมใจของประชาชนในหมู่บ้าน มีการประชาคมให้สามารถนำมาใช้ในการพัฒนากิจกรรม หรือโครงการต่างๆ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพางบประมาณจากส่วนกลาง เป็นการพึ่งพาตนเองได้อย่างพอเพียง ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข กิจกรรมพัฒนาสตรี มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมผ้าไทยใส่สนุกทุกวันสำคัญ กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาอาชีพจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้าพื้นเมือง กลุ่มแปรรูปอาหารของกินถูกปากของฝากถูกใจ กลุ่มไม้กวาดทางมะพร้าว กิจกรรมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม การฟ้อนรำ การสวดสรพัญญะเป็นต้น กิจกรรมพัฒนาเด็กและเยาวชน มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมดูแลและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนในเด็ก ร่วมกับโรงพยาบาลพังโคน และสำนักงานเทศบาลตำบลพังโคนศรีจำปา กิจกรรมรวมน้ำใจไทยสร้างขุย เพื่อสร้างคุณประโยชน์แก่ส่วนรวม กิจกรรมหาทุน มอบทุนการศึกษา และมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียนบ้านสร้างขุยเป็นต้น กิจกรรมผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมถุงปันสุขในวันสำคัญ กิจกรรมมอบถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กิจกรรมดูแลและติดตามผู้ป่วยติดบ้าน ติดเตียง โดยกลุ่ม Caregiver ที่ได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลพังโคน และสำนักงานเทศบาลตำบลพังโคนศรีจำปา คณะกรรมการหมู่บ้าน และอสม เป็นต้น มีการสร้างอัตลักษณ์ชุมชนพญาช้างคู่บ้าน เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจ สร้างความรักความสามัคคีและความภาคภูมิใจของคนในชุมชนบ้านสร้างขุย โดยงบประมาณจากการร่วมแรงร่วมใจของประชาชนชาวบ้านสร้างขุย มีการออกแบบลายผ้าอัตลักษณ์ของชุมชน ลายสร้างขุย มีการรวมกลุ่มทำผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ลายใบไม้จากธรรมชาติ พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคต มีกองทุนขยะรีไซเคิลร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลพังโคนศรีจำปา และกิจกรรมการจัดการขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อเป็นการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ได้ถูกสุขลักษณะและเหมาะสม มีการจัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์หมู่บ้านให้สวยงาม ภายใต้กิจกรรม โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางมีผลผู้คนรักกัน โครงการหมู่บ้านนำร่อง การปลูกผักสวนครัวขนาดเล็กในครัวเรือน กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ในชุมชน กิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน ภายใต้กิจกรรม 1 เดือน 1 ภารกิจ จิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาบ้านเกิด มีการประสานระหว่างเครือข่ายด้านสาธารณสุขในพื้นที่ ให้มีการจัดการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน เช่น โรงพยาบาลพังโคน ร่วมกับอสมดำเนินการเฝ้าระวัง ดูแล ติดตามโรคต่างๆ ภายในชุมชน เทศบาลตำบลพังโคนศรีจำปา สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินกิจกรรม โครงการมะเร็งเต้านม โครงการ To Be Number One โครงการหมอชาวบ้าน และกิจกรรมของกลุ่ม Caregiver ที่ว่าการอำเภอพังโคน ประสานและมอบนโยบาย ด้านการป้องกันดูแลโรค และภัยสุขภาพต่างๆ อย่างทันท่วงที มินิธัญรักษ์พังโคน สนับสนุนในการดูแล และส่งต่อผู้ป่วยจิตเวชและผู้ติดสารเสพติด เพื่อการดูแลรักษาและบำบัดฟื้นฟู สาธารณสุขอำเภอพังโคน ประสานและมอบนโยบาย ด้านการป้องกันดูแลโรค และภัยสุขภาพต่างๆ อย่างทันท่วงที ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ร่วมเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านสร้างขุย จัดหาทุนการศึกษา และอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียนเป็นประจำทุกปี ส่งเสริมวัฒนธรรมวันสำคัญทางศาสนา ประเพณีต่างๆ ส่งเสริมกิจกรรมผ้าไทยใส่สนุก สนับสนุนกิจกรรมด้านศาสนา ได้แก่ การทำบุญตักบาตรถนนสายบุญ ในวันสำคัญทางชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดทำกฐินสามัคคี เพื่อรวบรวมงบประมาณในการบูรณะวัดให้คงทนถาวร และส่งเสริมสนับสนุนการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ผ่านทางสถานีวิทยุ FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์โดยวัดป่าบ้านสร้างขุย ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง การดำเนินงานกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน เช่น กิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน ภายใต้กิจกรรม 1 เดือน 1 ภารกิจจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมจิตอาสาป้องกันภัยแล้ง เป็นต้น บ้านสร้างขุ่ยมีการส่งเสริมวินัยการออมผ่านกองทุนต่างๆ ดังนี้ กองทุนออมแห่งชาติ กอช ผลการดำเนินโครงการก่อให้เกิดการส่งเสริมวินัยการออมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ที่ยังไม่มีระบบการออมเงินในวัยเกษียณ มีวินัยในการออม และมีโอกาสเข้าถึงมาตรการส่งเสริมการมีรายได้ เพื่อเป็นหลักประกันในการดำรงชีพยามเกษียณจำนวน 33 คน มีกองทุนออมวันละบาทจำนวน 153 คน มีกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่บ้าน มีสมาชิก 210 ครัวเรือน มีกองทุนขยะรีไซเคิล มีสมาชิกจำนวน 90 ครัวเรือน การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ คือปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง ได้มีการแก้ไขปัญหาโดยการประชุมประชาคม เพื่อนำเสนอปัญหาต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามลำดับ เพื่อขอความช่วยเหลือ ประสานงานหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงที ดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างมีประสิทธิภาพ เสนอของงบประมาณ เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำในชุมชน ให้แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน ส่งผลให้การดำเนินงานได้รับงบประมาณ ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน ประสบผลสำเร็จ ประชาชนในพื้นที่มีความพึงพอใจ ในการดำเนินงานที่รวดเร็ว องค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือ ก่อให้เกิดการส่งเสริม การมีส่วนร่วมของประชาชน และองค์กรที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ การป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม ร่วมเป็นคณะกรรมการการแก้ไขปัญหาด้านการค้ามนุษย์ แรงงานต่างด้าว การกระทำการผิดกฎหมายในระดับอำเภอพังโคน จัดตั้งคณะกรรมการด้านการปกครอง และรักษาความสงบเรียบร้อย เฝ้าระวังติดตามตรวจตรา ความสงบเรียบร้อยในการป้องกันปัญหาด้านอาชญากรรมในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ จัดตั้งคณะกรรมการด้านการปกครอง และรักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อออกตรวจตราความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ในการป้องกันปัญหาด้านยาเสพติด ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัด อำเภอ มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมจิตอาสา 1 เดือน 1 ภารกิจจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ดำเนินการเป็นประจำทุกเดือน โครงการ 1 หมู่บ้าน 1 ทางมีผล ผู้คนรักกัน โครงการหมู่บ้านนำร่อง การปลูกผักสวนครัวขนาดเล็กในครัวเรือน เพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือน และเพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่งทางอาหารให้กับครอบครัว 5. ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ ตามคำสั่งแต่งตั้ง และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายตามความเหมาะสม เช่น การปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจจุดสกัด 7 วันอันตราย กิจกรรมจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาภัยแล้ง การจัดสถานที่เนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ ในระดับอำเภอ ผลงานโดดเด่นเป็นพิเศษอื่น ๆ ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษที่ได้รับรางวัล และประกาศเกียรติคุณยกย่องชมเชยในระดับต่างๆ ดังนี้ ผ่านการอบรมจำนวน 13 หลักสูตร พัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ และมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ เผยแพร่ความรู้สู่เครือข่ายต่างๆ ดังนี้ เป็นวิทยากรโครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน กิจกรรมเยาวชนใส่ใจสุขภาพ และต้านภัยยาเสพติด เป็นวิทยากรกระบวนการกิจกรรมนันทนาการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดิน ณ เรือนจำอำเภอสว่างแดนดิน เป็นวิทยากรโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแก่เครือข่ายระดับตำบล เป็นวิทยากรวิชาชีพโครงการพัฒนาศักยภาพคนพิการ เพื่อดูแลคนพิการ และองค์กรเครือข่ายคนพิการจังหวัดสกลนคร กิจกรรมที่ 2 ส่งเสริมศักยภาพอาชีพคนพิการ เป็นวิทยากรโครงการค่าย To Be Number One ศูนย์การเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดินเป็นต้น ผลจากการดำเนินงานทำให้ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ มีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินในกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับองค์กรและหน่วยงานจำนวน 7 ครั้ง 3 หน่วยงาน ได้แก่ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์พังโคน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสว่างแดนดิน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ระดับจังหวัดสกลนคร รางวัลชนะเลิศหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ระดับอำเภอพังโคน ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กลุ่ม B หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับจังหวัดสกลนคร รางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับจังหวัดสกลนคร ผ่านการประเมินตามระบบมาตรฐานพัฒนาชุมชน มชช ปีพุทธศักราช 2566 ประเภทบุคคล ผ่านการประเมินตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ปีพุทธศักราช 2566 ประเภทชุมชน ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ประจำบ้านสร้างขุย ผลจากการดำเนินงานตามประเด็นการประเมินที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่าข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในตำแหน่งหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างยิ่ง เห็นได้จากการมุ่งมั่นในการศึกษาหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเองให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้ความสามารถ และปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านทางด้านส่วนตน และการรับมอบหมายนโยบายจากหน่วยงาน กระทรวง ทบวง กรม ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนให้ความร่วมมือในวงวิชาชีพ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การทำงานประสบผลสำเร็จ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน และหน่วยงานราชการ ได้รับการยอมรับให้เป็นผู้แทนผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมของอำเภอพังโคน ประจำปีพุทธศักราช 2567